ตังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา โมสัมทิฏฐิโกอาการิโกเอปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวปิตัม วินโยเหติสุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน วะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก โฆยติตังจัตตาริปุริยุคานิอาถาปุริสโภคลาเอ วะโตสาวกสังโฆอาคุนายโยปะคุนายโยทักขินายโย จริกรณิโยอนุตตรังยะเขตังโลกัสสันติภาหงสาร เนมิตตาวุฒานตังปริมเมกลัง รักเสนมารังตันพิธรรมวิธินาทิตวามุเนน ตันเตสสะภวตุเตชยมะคลานิมาราติเรงกมปิโย ปราติงโกรัมปนารวกมัง ทยาขังขันเตสุทันทวิตินาทิตวามุนินโทตันสสะภวตุเตชยมะคลานิ ราคิเรงกัจวรังอติมันตภู